หน่วยบ้านใกล้เรือนเคียง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เป็นวันที่สองของหน่วยบ้านใกล้เรือนเคียงกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งเราควรที่จะไหว้ทักทายสวัสดี พูดจาไพเราะและสุภาพต่อกัน ลงท้ายด้วยคำว่าครับคำว่าค่ะ และนอกจากนี้เราควรที่จะยิ้มแย้มเวลาพูดคุยกันด้วยนะคะ สอง เราควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันยกตัวอย่างภาพที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ เป็นภาพที่เขากำลังช่วยกันรักษาความสะอาดช่วยกันเก็บขยะนั่นเอง สาม แบ่งปันสิ่งของมีน้ำใจซึ่งกันและกัน สี่ ไม่ควรทะเลาะเบาะแว้งกัน เมื่อมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน เราควรที่จะคุยกันปรับความเข้าใจกันดีๆ ห้า ควรมีความซื่อสัตย์ต่อกันไม่ขโมยของของคนอื่น หก ไม่ควรชวนเพื่อนบ้านถ้าเกิดว่าเขาไม่เต็มใจ หรือไม่ควรชวนถ้าเกิดว่าไปทำในเรื่องที่ไม่ดี เป็นอย่างไรกันบ้างคะในการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ถ้าเราปฏิบัติตนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข วันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆลองเล่น เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าภาพไหนเป็นการปฏิบัติตนที่ดีต่อเพื่อนบ้านระหว่างภาพที่หนึ่งกับภาพที่สอง จะเฉลยแล้วนะคะ ข้อสองนั่นเองค่ะ ภาพแรกไม่ควรปฏิบัตินะคะ เพราะเป็นการขโมย เป็นเรื่องที่ไม่ดี ส่วนภาพที่สองเป็นภาพที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันควรที่จะปฏิบัติต่อกันค่ะ ภาพไหนเป็นภาพการปฏิบัติตนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีคะระหว่างหนึ่งกับสอง คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ ภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ภาพที่หนึ่งเขาทักทายยิ้มแย้มต่อกัน ส่วนภาพที่สองเขากำลังทะเลาะกันอยู่ เกมของคุณครูก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมศิลปะ จะมีวิธีการทำและอุปกรณ์อะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรามี สีเทียน กาว กรรไกร ใบกิจกรรมที่สอง และใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง ค่ะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดภาพในใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง จากนั้นให้เด็กๆเลือกภาพการปฏิบัติตนที่ดีต่อเพื่อนบ้านมาติดลงบนใบกิจกรรมที่สอง และเด็กๆอย่าลืมต่อเติมภาพและระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ กิจกรรมจบแล้วเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ